เอามาดูเรื่องราวดีๆกันบ้างดีกว่าค่ะท่านผู้ชม โครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้ม กลุ่มปตทยังมี Smart Marketing เป็นเครื่องมือการพัฒนาสินค้าบริการและแหล่งท่องเที่ยวชุมชนให้มีคุณภาพ เพื่อให้เกิดการพัฒนาธุรกิจที่ทั้งยั่งยืนและมั่นคง ได้รับมาตรฐานติดตามได้ในกดไลค์ใช่เลยค่ะ
เป้าหมายในปี 2564 ของ Smart Marketing คือการพัฒนาสินค้าและแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ทั้ง 4 ภูมิภาคทั่วประเทศ โดยยกระดับคุณภาพและมาตรฐานผลิตภัณฑ์ บริการ แหล่งท่องเที่ยวชุมชนและช่องทางการขายสินค้าเข้าสู่ระบบออนไลน์ สร้างความสามารถในการแข่งขันและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน โดยแบ่งการดำเนินงานออกเป็น 2 ส่วนประกอบด้วย สินค้าชุมชน เริ่มจากสำรวจ รวบรวม วิเคราะห์ข้อมูลทางการตลาด คัดเลือกสินค้าชุมชนที่มีศักยภาพ ในการพัฒนาจัดทำแผนพัฒนาและแผนธุรกิจร่วมกับชุมชน พัฒนาสินค้าชุมชน ในด้านมาตรฐาน คุณภาพ บรรจุภัณฑ์ให้สอดคล้องกับความต้องการทางการตลาด รวมถึงเพิ่มช่องทางการจำหน่าย และช่องทางการประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ผู้บริโภคเข้าถึงสินค้าชุมชนได้มากขึ้น แหล่งท่องเที่ยวชุมชน เริ่มจากสำรวจและวิเคราะห์พื้นที่แหล่งท่องเที่ยวชุมชน เพื่อหาพื้นที่เป้าหมาย ประเมินศักยภาพในด้านต่างๆ เช่นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ จุดเด่นชุมชน วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ กิจกรรมการท่องเที่ยว ความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยว จากนั้นจึงสรุปและศึกษาความเป็นไปได้ของพื้นที่ และกำหนดแนวทางการพัฒนาในด้านต่างๆ ก่อนจะนำไปทำเป็นแผนการท่องเที่ยวในแพลตฟอร์มออนไลน์ ประชาสัมพันธ์ให้คนทั่วไปรู้จักและสนใจ สร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืน
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ